เอ้าก็เฮียจำไม่ได้เหรอที่เฮียสั่งผมว่าถ้าเจอพระสมเด็จวัดปากน้ำเนี่ยให้เอามาให้เฮียดู
อะไรนะไอ้นี่ของมันแฝงเนี่ยพูดล้อเล่นนี่เว้ย
ผมไม่ได้ล้อเล่นครับเฮียผมพูดจริงๆเขาให้ผมมาสองพันกับอีกยี่สิบบาท
อืม เนื้อดีนะ แต่ว่า
แต่อะไรพี่
พระ มันมีฝุ่นอะ ราคามันตกแบบเนี้ย
งั้นเดี๋ยวผมแกะไปดูดฝุ่นให้พี่
เอ้ยเดี๋ยว เอ็งดูดฝุ่นก็เสียหน้าพระหมดสิวะ เอาอย่างนี้แล้วกัน ถือว่าช่วยๆเอง ห้าสิบบาทองค์เนี้ย
ห้าสิบ ห้าสิบเองเหรอพี่
ใช่ก็เนี่ยสมเด็จวัดปากน้ำแท้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เองก็ไม่ได้รับประกันให้พี่อ่ะฮะ ห้าสิบบาทก็พอ
ช่วยผมอีกหน่อยนะพี่นะ พอดีผมต้องใช้เงินนะพี่
เอางี้ เดี๋ยวขอดูก่อน อ่ะ หมดกล่องเนี้ย สามร้อย
สามร้อย โอ้โหพี่ที่อื่นยังให้ผมมากกว่านี้อ่ะ ผมขอ ขออีกหน่อยนะพี่นะ ผมต้องใช้เงินจริงๆนะ
นี่ ไอ้น้องพระเองเนี่ยปลอมหรือเปล่าก็ไม่รู้พี่ดูพระไม่ค่อยเป็น
โอ้โหผมก็ไม่รู้เรื่องพระหรอกพี่ผมก็เลยเอามาให้พี่ดูนี่แหละ
อ้าวและเองคิดว่าพี่เนี่ยดูพระเป็นเหรอ
โอ้โหไม่เป็นเลยมั้งเนี่ยพี่ ห้อยเหมือน เหมือนผมมาวัดเนี่ย
เอางี้ หมดนี่เนี่ย วัดดวงเลยนะ สองพันขายไหมไม่ขายก็ไม่เอาแล้ว
เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นเราคุยกันได้คนไทย สองพัน ก็ได้พี่สองพันแต่ว่าผมขอเพิ่มอีกร้อยหนึ่งได้ไหมค่าแท็กซี่กลับบ้าน นะ
นี่น้องอย่าเคี่ยวกับพี่ได้ไหมพี่ก็ช่วยน้องซื้อแล้วไง อืมเอางี้ ราคาสุดท้ายไม่ต้องต่อแล้วนะ เอาไปสองพัน
สองพัน
แล้วไม่ต้องนั่งแท็กซี่เอาไปยี่สิบเองนั่งวินแล้วกันนะ
นั่งวิน
เออจะได้ประหยัดประหยัดไง ตามนี้นะน้อง ขอบใจมากไปแล้ว
ไม่เคี่ยวกับกูเลย เอาวะ อย่างน้อยก็นั่งวินไม่ต้องเดิน เฮ้ย
สวัสดีครับเฮีย
อ่าสวัสดีอันนี้ลืมมาหาว่ามีธุระอะไรวะ
เอ้าก็เฮียจำไม่ได้เหรอที่เฮียสั่งผมว่าถ้าเจอพระสมเด็จวัดปากน้ำเนี่ยให้เอามาให้เฮียดู
อ่า
ผมอะ
เออ
ได้มาหนึ่งองค์วันนี้เฮียนี่สมเด็จวัดปากน้ำเฮียลองดูก่อนองค์นี้เนี่ยสวยแชมป์นะผมได้มาปุ๊บก็มาให้เฮียปั๊บเลย
โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย นึกนึกถามจริงนึกนึกได้มายังไงวะเนี่ย
หืม
เฮ้ย
ได้มายากมากเฮียกว่าผมจะขอเจ้าของเขาให้ยอมขายนี่มันยากมากและราคามันก็สูงมากด้วยเฮีย
โอ้ เนื้อสวยขนาดนี้นะ เขาเรียกว่าแท้ตาเปล่าเองรู้เปล่า
<coughs> งี้
ไม่
เฮียลองส่องดูก่อน
เอ้ยเขาได้ยินเขาพูดไหมว่าแท้ตาเปล่า ไม่ต้องส่องกล้องเว้ยเสียเวลา <laughs> ดูปั๊บก็รู้
<laughs> สายตรงแบบนี้สายตรง
เอ้า หลวงพ่อบับบักน้ำข้าสายตรงอยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องอ้อมค้อมอะไรกันดีวะ นี่จะปล่อยเท่าไหร่
<laughs> คนกันเองนะเฮียผมบอกตรงๆเลยว่าองค์เนี้ยผมตั้งราคาไว้สามแสน
เออ ฮะ สามแสนเหรอ
แพงไปเหรอเฮีย
เอาเปล่าเปล่าโอ้โอ้มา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 
ถ้างั้น
รอเล่น เงินแสนช่วงนี้มันหายากมันเลยตกใจหน่อย ไม่เป็นไรเลยเอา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 โอ้ดาวที่แหมเนื้อที่สวยขนาดนี้เออแล้วแล้วแล้วพอจะ
เฮียไม่เอา
ลดลงมาหน่อยได้ไหมต่อรองหน่อยวะนะ
เอาอย่างนี้แล้วกันเฮียเราคนกันเองซื้อขายกันมานาน
ก็นั่นไงดิ
เดี๋ยวผมให้ราคาทุนบวกบางๆเลยเฮีย
เออ
องค์นี้เนี่ยทุนมันมาสองแสนสี่
อืมอืมอืม
ผมให้เฮียสองแสนห้าแล้วกัน
แสนห้า เอา
อ่ะเอางี้เฮียไม่ต้องคิดนาน
อ่ะเอา
ผมแถมพระทั้งหมดที่ผมมีเนี่ยให้ด้วยนี่หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกหลวงพ่อนาถวัดสิโลหลวงพ่อทรงอยู่วัดใหม่หนองพระองค์หลวงพ่อสงวนวัดไผ่พันมี
อ้าว อ้า วเดี๋ยวโอ้ดูเอง โอ้ดูเป็น
พุทธคุณทั้งนั้นนะเฮีย
คือคืออ่ะเข้าใจเข้าใจ
ผมแถมให้ยกกล่องเลยเฮีย
รวมเป็น
สองแสนห้า คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะเฮียพระสวยแชมป์แถมได้ของแถมตั้งหลายเกจิ
ถูกต้อง เพราะว่าของทั้งหมดนี่รวมแล้วราคาต่ำกว่าราคากลางตลาดเยอะแยะเลย
แน่นอนอยู่แล้ว
เนื้อ เนื้อขนาดนี้ด้วยถ้าตกเป็นของคนอื่นนี่ โง่แล้วล่ะ
โอ้โหเสียดายเลยนะเฮีย
เพราะฉะนั้น รอเดี๋ยว เดี๋ยวเตรียมตังค์ให้เว้ย เอาเฮ้ยไปไหนวะอ๋ออยู่นี่เว้ย ของมันเยอะของมันเยอะ อ่ะเตรียม อ่ะ นับดูให้ถูกต้องว่าตามที่ตกลงกันไว้ นับดูนะ
ครบ
นะ เอาเฮ้ย นับก่อนดิ
ไม่ต้องรับหรอกครับเฮียเราซื้อขายกันมานานใจกันอยู่แล้วผมเชื่อใจเฮียครบอยู่แล้วสองแสนห้า พระเนี่ยเฮียส่องได้ทั้งวันแน่นอนครับ <laughs> เนี่ยพระเนี่ยยังไม่แห้งเลยนะ
อ่ะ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 ไงวะ เนี่ยเอ็งเอ็งไปตากฝนมาเหรอ
ไม่ใช่ดิเฮียเฮียที่ตลกพระเนี่ยผมรีบไปเอามาก็มาให้เฮียปั๊บเลยเนี่ยมันก็เลยยังไม่แห้งมาแบบเร็วจีรวดเร็ว
อ่ะ อ๋อ อ๋อ สับเองกับสับข้ามคนละรุ่นกันเว้ย งง
เอาเป็นว่าเฮงเฮงรวยรวยนะเฮีย
อ่า แล้วอย่าลืมนะ ถ้ามีของแบบนี้อีก เอ็งนึกถึงเฮียคนนี้ไว้เลย
โอ้ยนึกถึงเฮียคนแรกอยู่แล้ว
ถูกต้อง
อย่างที่บอกมาปุ๊บส่งปั๊บ
เออมันต้องอย่างนี้ดูว่าคนกันเอง
พระยังไม่แห้ง ไปก่อนนะครับเฮีย
อ่า
ขอบคุณครับ
ไม่แห้ง โชคดี อ่ะเนี่ยโอ้แต่เนื้อมันสวยจริงเว้ย แม่มันต้องดูตาเปล่า เงามีเงาด้วยเว้ยเฮ้ย โอ้ย หลวงพ่ออะไรโมเนี่ย โอ้โหหลวงพ่อ วัดบ้านเหลือ
โอ้โห สองแสนห้า เหนาะเหนาะเลยเว้ย <laughs> ไม่รู้จะหาเงินง่ายขนาดนี้นะเนี่ย เช่ามาหลักพัน ปล่อยได้หลักแสนแบบนี้ฉันรวยตายเลย <laughs> เนี่ยนะเขาเรียกว่า คนโง่ย่อมตกเป็นเหยื่อของคนฉลาด <laughs> ฮัลโหลครับ อ๋อ จะให้ไปดูพระให้เหรอครับ ได้ครับ ที่ไหนล่ะครับ อ๋อ งั้นขอเป็นพรุ่งนี้นะครับ ช่วงเที่ยงเที่ยงเดี๋ยวเจอกันครับ ได้ครับ มีเหยื่อมาอีกรายแล้ว แบบนี้ก็สบายแล้ว
พี่สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
นี่ไง
ไหนครับพระที่คุยกับผมไว้
อ่ะนี่ไงครับพี่ที่ผมจะเอาให้พี่ดู
อ่า พระนี่ เป็นรุ่นที่ผมอยากได้พอดีเลยครับ
อืม
ผมขอดูก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยคุยราคากัน
ครับครับครับ
อืม เนื้อดีนะครับ แต่ว่าองค์นี้เป็นคุ้นๆนะเนี่ยเหมือนผมเคยเห็นที่ไหนมาก่อน
อืม เป็นไงบ้างครับพี่
อืม เนื้อดีแต่ว่าสมัยเนี้ย คนมันทำปลอมกันเยอะ แล้วก็ปลอมเนื้อแบบเหมือนมาก องค์นี้เนี่ยผมดูก้ำกึ่ง แต่ออกจะไปทางปลอมมากกว่าโอกาสแท้น้อยมาก เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวผมเนี่ย ขอราคาถูกหน่อยแล้วกันนะเพราะว่า ไม่มั่นใจว่าแท้หรือเปล่า เพราะว่าผมคิดว่า โอกาสปลอมเนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย มันจะปลอมได้ยังไงวะ ในเมื่อหรือเป็นคนปล่อยเช่าไว้อ้วพระองค์เนี่ย
เฮีย คุณ อ้าว ไงเนี่ยหึ
ไง
นับประพูดได้แล้วครับเฮีย
กองไว้นั่นแหละวะ โอ้โห
โอ้ ดูแลครับเฮีย
สุดยอด
ดูมีความสุขจังเลยฮะ
ดูของดีดิวะนี่
โอ
ดูดิเป็น้ไงไอ้เจ๊งดูนี่ เนื้อเป็นไง
อุ้ยสวยนะครับเนี่ย
เนื้อ เนื้อเป็นไงบ้าง
แต่
นี่แล้วอย่างองค์นี้เว้ยโอ้โหนี่ อืมนี่โดยเฉพาะองค์นี้
เฮียครับ
ฮะ
ทำไมกล่องมันดูคุ้นๆจังครับ
ทำไม
ผมว่ามันเหมือนของผมนะ
อะไร
ผมขอดูหน่อยได้ไหมฮะ
เอา ของเองมาอยู่อะไรของข้า
ขอดูแป๊บเดียวนะ
เอา เบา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 ค่อยๆเว้ยนี่ก็วางเบา
ครับครับครับ
เฮ้ยกระเช่ามันเป็นแสนๆเลยเฮ้ย ดีๆนะเว้ยเฮ้ย มาเป็นไง
โอ้โห
มามา
ใช่เลยครับเฮีย องค์เนี้ยพระติดฝุ่นที่ผมมาไปปล่อยมาเอง เฮียไปได้มาจากไหนครับเนี่ย
ก็ก็เช่ามาดิวะไอ้มาถามอะไรบ้าๆวะฮะเช่ามาทั้งหมดนี่สองแสนห้านี่ทั้งหมดเนี่ย
ฮะ
นะ
สองแสนห้า
เออก็เห็นมันเป็นวัวเขาเลยลดให้เว้ย โถ่เว้ย พูดที่ซัวนะเว้ย
เฮีย เฮีย
ทำไม
ถ้าผมพูดอะไร เฮียจะโกรธผมนะ
ทำไมไอ้มีปัญหาอะไรวะ
คือ ทั้งกล่องเนี่ยเฮียรวมถึงองค์เนี้ย
อ่ะ อ่ะ
ผมเพิ่งเอาไปปล่อยมาเมื่อวานนี้เอง แล้วเขาบอกว่า ก้ำกึ่งอะครับ จะแท้ก็ไม่แท้จะปลอมก็ไม่ปลอม แล้วผมก็ไม่มีความรู้ด้านนี้ด้วย
เออ
เขาก็เลยให้ผมมาแค่สองพัน
ฮะ อะไรนะ ไอ้นี่ของเป็นแสนเนี่ยพูดแล้วเล่นนี่เว้ย
ผมไม่ได้ล้อเล่นครับเฮียผมพูดจริงๆเขาให้ผมมาสองพันกับอีกยี่สิบบาทไอ้ยี่สิบเนี่ยให้ผมนั่งวินมอไซค์กลับด้วย ผมขอกลับแท็กซี่ก็ไม่ให้กลับ
เอ็งพูดจริงใช่ไหม
พูดจริงเดี๋ยวครับเฮีย ผมจะโกหกเฮียทำไมล่ะครับ ได้เงินสองพันเนี่ยผมก็เอาไปใช้หนี้เขาหมดแล้วเนี่ย
ข้ารู้ ข้ารู้แล้ว คนแบบนี้ข้ารู้แล้ว จะต้องทำมันยังไง เอากลับไปกิน
เฮียไม่กินแล้วครับ
ไม่กินไปเลย
งั้นเสร็จผมนะครับ คุ้มแล้วครู
ต้องสั่งสอนกันหน่อย มันก็ออกกูเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมันรู้เป็นไร เฮ้ยมีใครอยู่นอกอ่ะออกมาดิมาดูหน่อยดิ รู้จำได้ยัง หืม รู้นี่มันเลวจริงๆเลย หลอกลวงคนที่เขาไม่รู้เรื่องเลยว่าเป็นของปลอม หรือทำแบบนี้นะวงการพระเขาเสื่อมเสียหมด ผมจะบอกอะไรให้รู้ฟังนะ ถ้าหรือคิดจะทำธุรกิจในวงการพระแบบนี้นะ หรือต้องมีความซื่อสัตย์ทั้งตัวเองและคนอื่นเขาด้วย เข้าใจไหมไม่ใช่มาเที่ยวมาหลอกลวงคนอื่นเขาที่ไม่รู้เรื่องแบบนี้ ดีนะ เพราะมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกับคนของอัวเนี่ย อัวก็เลยทำให้รู้ว่า ว่าจะต้องทำยังไงกับคนแบบนี้ เฮ้ยเอาตัวมันออกไป
ได้เฮียเฮียครับเฮียครับเดี๋ยวเฮียเฮ้ยเฮีย
ไปน้องมาพูดไปเอาไป
เฮ้ย เฮียเฮีย
ไม่ต้องมาสนใจไปเอาไปกระทืบ
เฮียครับ เดี๋ยวสิครับเฮียเฮียเออ
คนแบบนี้นี่
อ้า อ้าอ้าอ้า โอ้ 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 โอ้
เอาไปให้หนักๆหน่อยเว้ย คนโกง มันก็ต้องรับผลกรรมแบบนี้แหละ